เปิดวาร์ปเจ้าของ Bugatti ราคา 300 ล้าน ลูกนักการเมืองกัมพูชา สามีไฮโซหมื่นล้าน เปิดวาร์ปเจ้าของรถหรู Bugatti ราคากว่า 300 ล้านบาท มีแค่ 20 คันในโลก แล้วโผล่วิ่งในไทยทำคนฮือฮากันทั้งเมืองกลายเป็นไวรัลสุดร้อนแรงในประเทศไทย กับภาพรถหรูไฮเปอร์คาร์ Bugatti Chiron Sport 110 ANS ซึ่งเป็น Limited Edition ฉลองวาระครบรอบ 110 ปีของการก่อตั้งแบรนด์ผลิตจำนวนจำกัดมีแค่ 20 คันในโลกเท่านั้น ราคาอยู่ที่ประมาณ 300 ล้านบาท มาวิ่งอยู่บนถนนในประเทศไทยทำเอาหลายคนถึงกับสงสัยและอยากรู้จริงๆว่าเจ้าของรถ Bugatti ราคา 300 บาทล้านบาท และมีแค่ 20 คันในโลกคือใครกัน จากการตรวจสอบพบว่าผู้ใช้ Facebook Bew Phattarit เจ้าของโพสต์ไวรัลดังกล่าวได้ไปการทักไปหาเจ้าของรถบอกว่าคนไทยตื่นเต้นแค่ไหนกับการที่ได้เห็นรถ Bugatti คันนี้มาวิ่งในไทย และหวังว่าจะได้เห็นรถคันนี้มาวิ่งในไทยอีกครั้งซึ่งเมื่อดูชื่อเจ้าของอินสตาแกรมดังกล่าวพบว่าเขาคือ Yim Leak หรือ Boss ลูกชายคนแรกของ Yim Chhaylylok Chumteav Tun Khonn รัฐมนตรีของรัฐบาลฮุนเซนประเทศกัมพูชา โดยคุณ Boss นอกจากจะมีดีกรีเป็นถึงลูกชายของนักการเมืองระดับสูงของกัมพูชาแล้ว ยังเป็นสามีของบีทวิษณีเทพเจริญไฮโซสาวสุดสวยทายาทโครงการอสังหาริมทรัพย์หมื่นล้านอย่างนุสาสิริ คุณ Boss และคุณบีตัดพิธีสมรสเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2561 โดยมีนักธุรกิจนักการเมืองและไฮโซ ทั้งจากไทยและกัมพูชามาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างคับคั่งโดยทั้งคู่มีลูกชายชื่อว่าเบรกยิมเป็นโซ่ทองของใจด้วยกันหนึ่งคน วิถีชีวิตของคุณ Boss ก็แสนจะหรูหราสมฐานะของเจ้าของรถ Bugatti 300 ล้าน เพราะมีการเดินทางโดยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวร่องเรือยอชต์ไปอาบแดดกลางทะเล รวมถึงยังมีซุปเปอร์คาร์คันหรูอีกหลายคัน